สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำขนม หัวผักกาดขาวจ้าปอกเสร็จแล้วแล้วก็ขูดให้เป็นเส้นๆแบบนี้จ้าทำให้เป็นเส้นๆจ้านี่ก็ ประมาณ10หรือ5หัว6อันก็ได้ค่ะ6อันก็ได้แล้วมาขูดเป็นเส้นๆอย่างนี้จ้า ทำง่ายๆนะคะทางให้ดูให้ไวๆแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะก็จะมีหอยเชลล์แห้งเอามาแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็เราก็เอาน้ำเขาเนี่ย ไม่ต้องใช้นะคะหอยเชลล์นะน้ำเขานี่เราก็ไปอุ่นหัวผักกาดขาวให้สุกค่ะเสียดายน้ำก็หอมหวานค่ะ ก็มีกุ้งแห้งด้วยค่ะแช่น้ำเรียบร้อยล้างสะอาดเรียบแช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะนี่กุ้งแห้ง น้ำก็เอาค่ะน้ำกุ้งแห้งที่แช่ไว้เราก็เอานะคะเพื่อความหอมรสชาติดีจ้า เนี่ยหมูสามชั้นเราก็ทำเป็นชิ้นเล็กๆจ้าแล้วก็กุนเชียงจ้ากุนเชียงแล้วก็ไปทำเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันค่ะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปผัดใส่กับกุ้งแห้งค่ะทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปผัดให้หอมเลยนะคะกับกุ้งแห้งค่ะ ผสมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำตาลแล้วก็แป้งข้าวโพดจ้าใส่นิดหน่อย แป้งข้าวโพดค่ะใส่นิดหน่อยเพื่อความ ใสสวยนะคะแป้งข้าวเจ้าผสมกันแป้งข้าวโพดก็ไม่ต้องเยอะนะคะ ตามใจชอบค่ะใส่เยอะก็สวยใส่ไม่เยอะก็ไม่สวยนะคะใส่พอประมาณค่ะไม่ต้องใส่เยอะมากมายนะคะประมาณครึ่งถ้วยก็พอครึ่งถ้วยกินข้าวของเรานั่นแหละค่ะ ขูดแครอทค่ะนี่ทำเป็นเส้นแบบนี้จ้ะ ไม่ใช่แครอทค่ะหัวผักกาดขาวจ้ะ <laughs> ค่ะ ทำเป็นเส้นๆจ้ะ แล้วก็ไปใส่ในหม้อแล้วก็น้ำหอยเชลล์ น้ำกุ้งแห้งเอามาเทใส่แล้วก็ไปตั้งไฟนะคะให้สุกค่ะ ให้สุกเสร็จแล้วเราก็เอา ที่เราผัดกุ้งแห้ง ผัด กุนเชียงค่ะผัดเสร็จหอมแล้วเราก็มาเทใส่กับ แค่หัวผักกาดขาวที่เราผัดต้มให้สุกค่ะ เทใส่รวมไปแล้วก็คนให้เข้ากันคนคอยคนนะคะ แล้วก็เอาแป้งข้าวเจ้าใส่อย่าเพิ่งตั้งไฟนะคะแป้งข้าวเจ้าคนก่อน เพิ่งแป้งข้าวเจ้าคนก่อนเราก็ คนให้เข้ากันเลย ซาวให้เข้ากันกับ แป้งข้าวเจ้าค่ะหัวผักกาดขาวเนี่ยโซซาวให้เข้ากันซาวให้กันเสร็จแล้ว เราก็เอาไปตั้ง ให้อุ่นให้ร้อนนะคะให้สุกค่ะ แค่นี้ง่ายๆค่ะทำง่ายๆ แป้งข้าวเจ้าก็ไม่ต้องใส่เยอะใส่ถุงเดียวก็พอถ้า หัวผักกาดขาวเรา5 กิโลใส่ถุงเดียวก็พอ ไม่ต้องใส่แป้งเยอะ ประมาณถุงครึ่งก็พอนะคะ แป้งข้าวเจ้ากับแป้งมันก็ครึ่ง ถ้วยกินข้าวของเรานี่แหละ ครึ่งถ้วยกินข้าวแค่นี้ถ้วยกินข้าว เป็นเส้นแล้วก็ไปคลุกกับแป้งข้าวเจ้าก่อนค่ะ เริ่มแรกก็ไปคลุกกับแป้งข้าวเจ้าแป้งคลุกแป้งข้าวเจ้าเสร็จแล้วเราก็น้ำหอยเชลล์น้ำกุ้งแห้งเทใส่ คลุกให้เข้ากันเลยแล้วก็แป้งข้าวโพดใส่น้ำตาลใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ นี่แหละทำขนมเนาะก็มีขาดน้ำตาลไม่ได้น้ำตาลนิดหน่อยเกลือนิดหน่อยไม่ต้องหวานนะคะขนมนี่เขาไม่ชอบหวาน ค่ะ นี่แหละก็แล้วก็กุนเชียงที่เราผัดหอมเสร็จแล้วแล้วก็มาเทรวมกันเลยนะคะแต่ หอยเชลล์ที่เราทำเป็นเส้นๆนะที่เราแช่ไว้นะแล้วก็มาวางข้างหน้าพอให้เขาสวยแค่นั้นแหละค่ะแต่เราเอาน้ำค่ะเราเน้นน้ำของเขานะคะ แล้วเราก็มาเทใส่คนสุกแล้ว ทั้งหมดสุกแล้วหัวผักกาดขาวสุกแล้วเราก็มาเทใส่นี่ภาชนะแล้วก็ไปนึ่งค่ะนึ่งสุกแล้วนึ่งประมาณ1 ชั่วโมงสุกเสร็จแล้วเราก็ให้เย็นก่อนรอให้เย็นเอาออกให้เย็นแล้วเราก็ไปทอดกินค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ไปทอดกินอร่อยค่ะเวลา ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ